X Series 2021 เข้าใหม่ 1 คันครับทุกคนนะ ขาวๆเลยนะฮะ อันนี้คือผมไม่ใส่แม็กนะ แต่ว่าถ้าลูกค้าเรียกร้องอยากได้แม็กก็ค่อยว่ากันนะฮะ สีขาวรอบคัน เอกลักษณ์ของ X Series นะฮะ ก็จะมีแถบแบบนี้นะฮะ กระจังหน้าแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญ X Series ทุกคันเขามีพร้อมสเกิร์ตมาให้แล้วนะตาไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้เฉียวๆเลย แล้วก็โลโก้ตัว X เบาะก็จะมีแบบเป็นลายตัว X เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของแม็กนะฮะ All New Isuzu รุ่นนี้ X Series นะฮะ ได้ไปทำไม่เยอะนะฮะทำแค่ 2 อย่างพอ เพื่อนๆเอาไปเปลี่ยนแม็กพอนะครับ แล้วก็ใส่ท่อทั้ง 1 เส้น โอ้ยแค่นี้ก็หล่อแล้วนะฮะนี่ดูรอบคัน ประมาณนี้แล้วก็มีครอบกระบะมาให้แล้วเรียบร้อย นี่จากศูนย์เลยนะโหนี่สเกิร์ตสวยๆนะ เป็นลายเส้นแดง เดี๋ยวไปดูข้างในกัน เครื่องเดิมนะผมไม่เปิดห้องเครื่องให้ดูแล้วกันนะ เพราะว่า X Series ทุกคนรู้อยู่แล้วเครื่องเดิมมันเป็นแบบประมาณไหนเพราะว่าให้ดูภายในแล้วกันนะสีรอบคันไม่มีแม้แต่ริ้วรอยนะฮะรอยขีดข่วนไม่มีแล้วก็เบาะนะฮะตัว X นะฮะคาดแดงนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับหน้าจอหัวเกียร์แบบนี้นะฮะเลขไมล์เลย มา <laughs> กล้องชนพวงมาลัยไปแล้ว เลขไมล์นะฮะ 37,357 กิโลเท่านั้นเองนะ เป็นเลขไมล์จริง ที่ใช้งานจากเจ้าของเดิมจริง แอร์เย็นเจี๊ยบข้างในกลิ่นหอมมาก RX Series อยากได้ทักมา